ญาติผมเคยจมหายในเขื่อนศรีนครินทร์เมื่อ 6 ปีที่แล้ว ญาติผมเคยจมหายในเขื่อนศรีนครินทร์เมื่อ 6 ปีที่แล้ว ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับ กับญาติของน้องมาวินนะครับ ที่ ตกเจ็ตสกีแล้วจมหายไปในเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเหตุเกิดกับคนในครอบครัวของผมนะครับ คนที่ประสบเหตุเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นน้องชายของพี่เขยผม ก็คือวันที่ 8 ตุลานะฮะพี่การนะครับ คนที่ประสบเหตุนะฮะ ได้จัดไปเที่ยวกับเพื่อนที่ทำงานนะครับ แล้วก็ได้นั่งแพที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ ลงเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ พอลงไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยเขาก็ลงไปเล่นน้ำกับลูกสาวนะฮะ คือลงไปอยู่บนโฟม ให้ลูกสาวเนี่ยไปหยิบชูชีพให้นะในระหว่างที่ลูกสาวกำลังไปหยิบชูชีพเนี่ย ตัวเขาอะตกโฟมไปแล้วแล้วจมตกน้ำไปแล้ว แล้วทีนี้ คนบนเรือเนี่ยเขาเห็นนะฮะว่าตกน้ำไปแล้วก็โยนชูชีพไปให้ ในระหว่างที่โยนชูชีพไปให้เนี่ยพี่การเขาก็ว่ายน้ำมาที่จะหยิบชูชีพนะฮะแต่มาไม่ถึงครับผมจมหายลงไปก่อนครับผมเพื่อนเพื่อนของพี่การเนี่ยเขาเห็นว่าจมน้ำลงไปแล้วเขาก็ ช่วยกันค้นหานะฮะแล้วก็ได้แจ้ง นักประดาน้ำภาค 7นะครับนำทีมโดยพี่ใหญ่หงยนต์นะครับเป็น ตอนนั้นเป็นหัวหน้าชุดของนักประดาน้ำภาค 7นะครับได้ระดมกำลังค้นหากันอยู่ หลายวันนะฮะ ประมาณ 10 วันครับผมในระหว่าง 10 วันที่ค้นหานะครับผมทางบ้านผมทางครอบครัวผมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ทำทุกวิถีทางนะฮะทั้งไสยศาสตร์ใครแนะนำหมอดูที่ไหนหรือ ที่จะพอช่วยให้หาร่างของพี่การนะครับ ผู้ประสบเหตุทางเราทำหมดครับ แต่ก็ ไม่มีวี่แววครับ แต่ในระหว่าง 10 วันน่ะก็ได้เกิดเหตุที่น่าสลดอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับ ก็คือนักประดาน้ำ ในระหว่างการค้นหาเขาได้น็อกน้ำอยู่ใต้น้ำแล้วขึ้นมาเสียชีวิตด้านบนครับผม
เขาไปเที่ยว ที่เขื่อนศรีนครินทร์กับเพื่อนๆเขาที่ทำงาน จุดของเขาก็คือแบบว่าออกจากฝั่งก็ประมาณ 10 โมง 9 โมงประมาณนั้นเนาะเพราะว่าแม่ไม่ได้ไปด้วย ออกจากฝั่งไปไม่น่าจะถึงชั่วโมง ที่จะไปที่จอด แล้วเพื่อนเขาก็เตือนบอกเอ้ยใส่ชูชีพว่ะอะไรอย่างเงี้ยเรือกำลังแล่นเร็ว เขาก็หันมาสั่งเมียเขาว่าหยิบชูชีพให้เขาหน่อย เมียก็เดินมาหยิบชูชีพ เขาก็เดินพาลูกสาวมาท้ายเรือ เมียหิ้วไอ้ชูชีพมายังไม่ทันถึงหัวเลย ลงไปอยู่ในน้ำแล้ว ตกไปอยู่ในน้ำแล้ว
อืม
ยังไม่ทันใส่ชูชีพเลย นั่นแหละ ก็ไม่มีใครเห็นว่าตกยังไง เห็นอีกทีนึงก็เรือมันก็ตีแพมันก็ตีไปห่างแล้ว น่าจะ5 เมตร 6 เมตร 7 เมตร 8 เมตร 10 เมตรไปเรื่อยๆ กว่าเรือจะหยุด มีเพื่อนคนนึงกระโดดลงไปช่วย แต่ ไปไม่ถึงไหน เพราะว่าหมดแรงซะก่อน เขาก็ต้องโยนลูกยางไอ้ห่วงยางให้เพื่อน แต่เพื่อนก็ไปไม่ถึง ก็หายไป ก็แค่นั้น สมัยนั้นโทรศัพท์อะไรพวกนี้มันก็ยังไม่ไฮเทคขนาดนี้เนาะ เขาก็ตีเรือกลับมา แล้วเขาก็แจ้งตำรวจแจ้งไปหมดแหละ ก็ไม่มีใครลงไป งมได้ แค่เอาทุ่น แพนะเขาเอาทุ่นไปวางที่ที่เขาจมอ่ะ เป็นสัญลักษณ์
อืม
ก็รอจนกว่าตำรวจจะมา แพจะมาก็คงจะเป็นชั่วโมงอ่ะ ก็ไม่ได้มีไม่มีใครลงไปงมอะไรได้
ช่วงแรกนี่คือแม่มีความหวังไหมว่าแบบลูกชายยัง
มีความหวังค่ะ มีความหวังว่าเขากระเสือกกระสนไม่ขึ้นตรง ติดแพตรงไหนบางแพมันไม่ได้มีอันเดียวนี่ค่ะริมตลิ่งมีเป็น ระยะระยะระยะ จากนั้นมาก็ เริ่มค้นหากัน ก็ได้ คนค้นหาก็มีสองกลุ่มอ่ะ แล้วก็ไปแจ้งตำรวจ
ค้นหานานเท่าไรแม่กี่วันถึงเลิกยุติ
โอ้ ทุกวันเลย2 อาทิตย์กว่า ทุกวันเลย2 อาทิตย์กว่า แล้วแม่ขึ้นขึ้นลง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 ขึ้นขึ้นนี่จน
แม่ก็ไปเฝ้าด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ถูกค่ะ ก็บอกว่าให้เจอไม่ว่าจะในลักษณะไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ เสียขวัญแล้วไม่รู้จะทำยังไง
จนถึงตอนนี้ค่ะกี่ปีแล้วนะคะที่รอคอยหา
5 ปีแล้วค่ะ
5 ปีเข้า6ปีแล้วใช่ไหมคะ
ห้าห้า 59 ตุลา59 60 61 62 63 64 65 6 ปีแล้วค่ะ6 ปีกว่าแล้ว
ยังมีความหวังอยู่ไหมว่าจะเจอ
ไม่มี <laughs> ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
อืม
เพราะเราหากันทุกทาง
ค่ะ ถ้า ลูกชายแม่ได้ฟัง ไม่ว่าจะในมิติไหนแม่อยากจะบอกอะไรกับเขา
ก็ไม่รู้มันไม่ได้คิดเนาะ เพียงแต่ว่าเขาไม่น่าจะจากแม่ไป ในลักษณะนั้น ซึ่งเขาเป็นคนที่ว่ายน้ำเป็นเล่นเจ็ตสกี ไปทะเลเงี้ยเขาจะอยู่บนเจ็ตสกีตลอด
อืม
ไอ้ banana boat อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
เขาลอยคอเขาก็น่าจะ ยังมีชีวิตอยู่แต่ไม่ทราบว่าเพราะอะไร
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ